ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ อัดชัญพัฒน์สำราญใจนะครับ กับคู่หูมหัศจรรย์ World Plant กับ World Plant ไคโตซาน ของบริษัท World Class Innovation นะวันนี้นะครับเราเข้ามาอีกที่หนึ่งแล้วมาอีกสวนหนึ่งแล้ว ซึ่งเป็นสวนอะไรยังไงเห็นอยู่แล้วนะครับนะเรามาพบ และเรามาคุยกับเจ้าของสวนตัวจริงกันได้เลยครับ นี่ตรงนี้เลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับเอ่อครับคุณพี่ครับอ่าคุณพี่ชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึง
เบญจาค่ะ
คุณพี่เบญจา คุณพี่ไม่ต้องเขินนะ ไม่ต้องเขิน สบายๆคุยกันเอง <laughs> คุณพี่เบญจา พื้นที่นี้เป็น พื้นที่ของอำเภออะไรจังหวัดอะไรยังไง
อำเภอเขาคิชฌกูฏ
อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี
จันทบุรี
อ่าสวนนี้เป็นสวนไม่ต้องบอกว่าสวนทุเรียนแน่นอนนะ ของพี่เบญจาเนี่ย มีทุเรียนทั้งหมด กี่ต้นครับ ประมาณ
ทั้งหมดเหรอ
ประมาณ
พันกว่าต้นมั้ง
พันกว่าต้น ไม่รู้ว่าพันหนึ่งหรือพันเก้านะแต่พันกว่า
อืม พันกว่า
<laughs> นะมีเอ่อกี่มีกี่พันพันเอ่อพัน
พัน
กี่ยี่ห้อทุเรียนกี่ยี่ห้อ
อ๋อ มีหมอนทอง
หมอนทอง
มีชะนี
ชะนี
พวงมณี
พวงมณี
นกกระจิบ
นกกระจิบ
ก้านยาว
ก้านยาวโอ้โหมี
กระดุม
กระดุมอีก
อ่า
โอ้โหมีมีหลายยี่ห้อเลย หมอนทองกระดุม ชะนีนกกระจิบก้านยาว แล้วก็
กระดุม
กระดุมแล้ว
อ๋อไอ
แล้วมีอะไร อ๋อพวงมณี
พวงมณี
โอ้โหมีอย่างละ ใกล้เท่าเท่ากันไหม
<laughs> ไม่อะ
ไม่ ไม่ อะไรเยอะสุด
หมอนทอง
หมอนทองก็คือหมอนทองเยอะสุด
อ่า
แล้วก็
พวงมณี
พวงมณีรองลงมาอ๋อ
อ่า
แสดงว่าโอ้โหพันกว่าต้นปีปีหนึ่งนี่ พี่ก็ เรียกว่า นี่ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ทำมาหลายปีนะ
ทำมาหลายปีแล้ว ถามก่อน ถามก่อนว่า ทุกปีทุกปีเนี่ย ในการทำทุเรียนเนี่ยพันกว่าต้นของพี่เบญจาเนี่ย ใช้เงินทุนประมาณกี่บาท จดได้ไหม จดไหม
จด
จดไว้ประมาณกี่บาทบอกหน่อยประมาณทั้งหมดเลยปุ๋ยยาไอ้นู่นไอ้นี่ปีปีหนึ่งอะ
ล้านกว่า
ล้านกว่า ล้านกว่า
อืม
ทุนจริงๆอะล้านกว่าเอ่อ แล้วทุกปีทุกปีที่ขายมาได้เป็นไงมั่ง
ก็ดี
ก็ดี
อ่า
บอกได้ไหมบอกได้ไหมบอกไม่ได้เออบอกไม่ได้อีกกลัวโดนยืมโอ้โหอื้อเลยพี่เบญจาบอกอื้อเลยโอ้โหกลัวโดนยืมอ่ะโอเคไม่เป็นไรทีนี้
ไม่ได้ <laughs> ต้องบอก อืม
เรามาเข้าเรื่องของไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ พี่เบญจาได้ใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มาเมื่อไหร่กี่ปีกี่เดือนยังไงแบบไหน
เพิ่งมาใช้ปีนี้
เพิ่งมาใช้รอบนี้
อ่า
ก่อนหน้านี้ไม่ได้เคยใช้หลายๆปีมาเนี่ยไม่เคยใช้เลยเพิ่งมาใช้รอบนี้อ่าเพิ่งมาใช้รอบนี้ปุ๊บ
ไม่ได้เคยใช้อ่า จ้ะ
เอ่อทำไมถึงได้มาใช้ไอ้คู่นี้
เห็นสวนที่เขาใช้มัน
จุดเริ่มต้น
มันใบเขาดีสมบูรณ์ดีอ่ะ
เห็นที่เขาใช้นั่นหมายถึงว่าพรรคพวกกันที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ย
อ่าสวนข้างๆอ่า
ส่วนข้างๆเขาใช้
อ่า
คือต้นเขาดีใบเขาดีเหลือเกินเลยไปถามเขา
ใช่ อ่า
เลยไปถามเขาว่าเขาใช้อะไรเขาก็ตอบมาว่าใช้ไอ้นี่
ใช้ตัวนี้
อ๋อ
ใช้ตัวเดียว
อ่า
อืม
ใช้ตัวเดียวเลย
อ่าเขาใช้ตัวเดียว
อ่าทีนี้แล้วพี่เอามาใช้บ้างก็เลยเอามาใช้บ้าง
อ่า เลยเอามาใช้มาลองใช้
มาลองใช้ลองใช้ในตอนลองใช้ที่แรกเนี่ย พอใช้แล้วปั๊บเป็นไงบ้าง
สามใช้ปุ๊บมันก็แล้วมันก็ตอนแรกครั้งแรกมันก็ยังอ่ะครั้งที่สองอ่ะเริ่มจะ
หมายถึงการพ้นครั้งแรกอ่าก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไร
ค่ะ อ่ายังไม่ค่อยเห็นต้องครั้งที่สองครั้งที่สาม
อ่า ปุ๊บ พอครั้งที่สองครั้งที่สามปุ๊บ
อ่า
เริ่มเห็นเริ่มเห็นความแตกต่าง
อ่า
ความแตกต่างเป็นยังไงแบบไหนครับ
ใบมันก็จะเขียวมันเข้มขึ้นมาอ่า
ใบเขียวมันเข้มขึ้นมา
อ่า
อันนี้เปรียบเทียบจากอะไรเปรียบเทียบกับอะไร
เปรียบเทียบก็สวนที่ไม่ได้สวนที่ไม่ได้ใช้ใช้แปลงเดียว
อ๋อพี่เบญจาใช้ในแปลงหนึ่งก่อนเพื่อที่จะทดลองดูว่ามันเป็นยังไง
อ่าใช่ อ่าอ่า
อ๋อยังไม่ได้ใช้หมดแล้วพอที่เกิดไปเปรียบเทียบกับไอ้ส่วนที่ยังไม่ได้ใช้ปรากฏว่าเฮ้ยใบตรงนี้มันดีกว่า
อืม
ชัดเจนเลยออกมาเขียวมันเริ่มเลยดี
ค่ะ อ่า
อ๋อก็เลย ใช้ทั้งหมด
อ่าก็เลยใช้ทั้งหมด
อ๋อ นั่นคือมีส่วนหนึ่งที่ใช้มาก่อนหน้านี้ก็คือแปลงนี้แหละ
จ้ะ
แปลงนี้แหละเนี่ยครับเอออย่างเช่นต้นนี้ต้นนี้เป็นไงเป็นทุเรียนเป็นทุเรียนกี่อายุกี่ปีครับเนี่ยพี่
สี่ปีที่สี่
สี่ปีสี่ปีนี้แสดงว่าไอ้ปีนี้ออกรอบแรกให้เราไหม
อ่า อ่ารอบแรก
อ๋อเขาเรียกทุเรียนอะไรเขาเรียกทุเรียนสาวเหรอ
ทุเรียนสาว
อ๋อ แต่ทำไมทุเรียนสาวรอบแรกทำไมพี่ลูกมันใหญ่แล้วพี่เอาไว้เยอะจังอะ
<laughs>
ทำไมกล้าเอาไว้เยอะอะ
อ่า
เพราะเพราะอะไร
ก็ ก็อยากจะลองด้วยไง
อยากจะลองด้วยเอออยากว่ามันจะเจ๋งไหมมันจะได้ไหมใช่ไหม
อ่า อ่ามันจะใช้ได้ไหมอ่า
ซึ่งพี่เอาไว้เนี่ยเท่าที่นับกันเรานับกันเมื่อกี้นี่คือประมาณเกือบเกือบสี่สิบลูก นะต้นทุเรียนแรกนะครับทุเรียนสาวนะแต่ไว้เกือบสี่สิบลูกซึ่งดูนะครับขนาดก็ถือว่าขี้เหร่ไหม
โตอ่าสวย
ขี้เหร่ไหมสวยนะ
อ่า
สวยไม่ขี้เหร่นะครับ
<laughs>
ก็ถือว่าเป็น ก็แหมปีแรกอะออกได้ขนาดนี้นะครับซึ่งใบก็เห็นพี่เห็นพี่เบญจาบอกว่าต้นที่จะมีบางต้นที่ตัดแล้วด้วย
อ่าตัดแล้ว
ตัดแล้วทีนี้ส่วนที่เห็นชัดเจนว่า ตัดแล้วต้นมันโทรมเหมือนแต่ก่อนไหม
ไม่อ่ะ
ต้นเนี่ยไม่โทรมเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยพอตัดช่วงที่ตัดเนี่ยคือโทรม
เออ เออมันจะออกเหลืองๆหน่อยๆอ่า
ออกเหลืองๆหน่อยๆแต่ปีนี้
ปีนี้ไม่เหลือง
ไม่โทรม
อ่า
เออแสดงว่า พี่พี่เชื่อไหมว่า มันมาจากไอ้คู่หูคู่นี้พี่เชื่อไหม
เออ เชื่อ
เชื่อ
อ่า
เห็นพี่เขาพี่เบญจาบอกว่า ในตอนแรกที่ใช้ตอนใช้ใช้ไปเรื่อยเลยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ออกดอก
อ่าเอ้ยออกลูกเป็นลูกเป็นลูกเล็กๆอ่า
ปรากฏว่า เป็นลูกเล็กๆละเป็นลูกเล็กๆละอ่าปรากฏว่า มันมีการรัดใบอ่อน
อ่า
ตามปกติของสวนทุเรียนเลยพอรัดใบอ่อนนี่จะต้อง
กด
กดคือกลัวที่จะ
ทนไว้ก่อน <chuckles>
กลัวที่ มันต้นมันมันจะ
อ่ากลัวมันจะ
เอ่อเขาเรียกอะไรสลัดลูกทิ้ง
สลัดลูกทิ้ง
เออ พี่เบญจาก็เลย พอเห็นโอ้โหพอใช้ไอ้คู่นี้พอเห็นโอ้ยใบอ่อนแตกปุ๊บปรากฏว่าไปใช้ยาตัวหนึ่ง
อ่า
นะ เพื่อ กดอะไรกดใบเหรอ
เพื่อกดใบไม่ให้รัด
กดใบไม่ให้รัด พี่เพราะพี่เขากลัวกลัวมันสลัดลูก อืมก็เลยใช้ยาตัวนั้นกด ปรากฏว่านะฮะแกก็บอกว่าเนี่ย ยังเสียดายว่าถ้าไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้ไอ้ตัวที่ไปกดใบเนี่ยทุเรียนมันน่าจะสวยกว่านี้แต่ขนาดมีช่วงหนึ่งที่ใช้ไอ้ตัวกดใบเนี่ยใช้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
อ่า ใช่
ทุเรียนพี่บอก ผลออกมาพี่เป็นยังไง บอก ผู้ชมหน่อยว่า ลูกมันออกมาเป็นยังไงแบบไหนมันแตกต่างหรือมันยังไงกับของเดิม พี่บอกตรงๆเลยบอกบอกได้เลยครับไม่มีปัญหาบอกกับผู้ชมได้เลยนะ เป็นยังไงลูก คือ ขนาดผลเป็นยังไง
ผลตอนนี้เหรอ
ใช่ ขนาดของลูกขนาดของผลทุเรียนเนี่ย
อ๋อ ผลมันก็สวยเป่งภูมันก็เป่งดีอ่ะ
สวยภูเป่งแหมพี่เบญจาเนี่ยท่าทางจะอายหน้าดูแล้วขี้อาย
อ่า อ่า
<laughs> ไม่ต้องอายพี่คุยกันเองคือผิวเนี่ยเขาจะสวย
อ่าผิวก็สวย
ผิวเขาสวยอ่ามันเป่ง
อ่า เป่ง
คือความเขียวความอะไรของเขาเนี่ยชัดเจน
อ่า
เอ่อแต่เห็นพี่เบญจาบอกนี่เสียดายคือถ้าไม่ใช้ตัวกดใบตัวนั้นเนี่ยมันน่าจะดีน่ากว่าดีมากกว่าตอนนี้อยู่
เออมันจะดีกว่านี่อ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ซึ่งแต่ขนาดนี้ก็ยังถือว่าผลเนี่ยที่เราเห็นก็ยังเขียว
แค่นี้ก็ใช้ได้โอเค
ใบใบเนี่ยชัดเจนมาก
อ่าใบชัดเจน
เขียวเข้มหมด
ไม่โทรมไม่อะไรอ่า
แต่แล้วก็ยังไม่โทรมเออซึ่งเอ่อตอนนี้ พี่เบญจาบอกว่า ปีหน้าจะใช้ตัวกดใบอีกไหม
ไม่ใช่
<laughs> แล้วไม่กลัวแล้วเหรอว่ามันจะ
<laughs> เออ
จะกลัวจะกลัวอีกไหมว่ามันจะสลัดลูก
ไม่กลัวแล้วสวนสวนที่เขาใช้นี่เขาไม่ใช้อะไรเลย
อ้าวนี่ไปเห็นสวนที่เขาใช้ไอ้ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมเขาไม่ได้ใช้อะไรเลยไม่ต้องไปกดอะไรเลย
<laughs> เออ อ่าเขาใช้ตัวนี้ตัวเดียวเออ เขาไม่ได้กดอะไรเลย
แล้วเป็นไงเขาออกมาสวยไหมดีไหมดีมาก
เขาสวย ใบเขาก็ไม่
แหมเราเผลอไปกดนิดเดียวใช่ไหมเราเผลอไปใช้ตัวนั้นนิดเดียวนะเพราะฉะนั้น
อ่า
หลายคนครับซึ่งมันเป็นธรรมชาติของของ เกษตรกรหรือคนสวนทุเรียนแน่เพราะว่าพอเห็นมันรัดใบอ่อนเนี่ยกลัวที่จะสลัดลูกทิ้งทั้งนั้น
อ่า อ่า ใช่
นะแต่
ยังไม่มั่นใจ
ใช่ยังไม่มั่นใจแต่ถ้าคนที่เคยใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้แล้วเขาจะบอกคือเขาแบบไม่กลัวเลยเขาใช้
อืม อ่า อ่าเขาไม่กลัว
รัดใบอ่อนยังไงมันก็ไม่สลัดลูก
อ่า
อยู่กันครบด้วยเมื่อกี้ผมไปอีกสวนหนึ่งเขาก็บอกเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันเลยแต่เขาไม่ได้ใช้ยากดใบ
อ่า อ่า ใช่ เออเขาไม่ใช่
เขา บอกเขาเขาก็เลย
เราก็ไม่รู้ว่าจะเก่ง
ร้อยลูกครบร้อยลูกแต่
อ่าเขา
ไม่กล้าเอาไว้ขึ้นไปแต่ง
อ่า
เอาออก
อ๋อ
เอาออกเออ
อืม
ซึ่ง ถามบอกว่าเขาผิดไหมไม่ผิดเพราะว่าคือหลายคนที่ปีแรกใช้ยังแบบก็ยังกลัวอยู่ยังยังแบบคือการเป็นชาวสวนมา
ใช่
แบบเดิมก็ยังเชื่อแบบเดิมอยู่
อ่าเชื่อบทเดิน
ยังไม่เคยเจอคู่หูตัวนี้
ใช่
ทีนี้มันเนี่ยผมเดี๋ยวเนี่ยหลังจากนี้ผมก็จะไปสวนหนึ่งที่เขาใช้ต่อเนื่องมาแล้วเขา เก็บหมดโอ้โหวันนั้นผมไปดูนะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังจะเก็บพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมก็ไป
อ่า
พวงนึงเนี่ยเขาสี่ลูกห้าลูกพวงเดียวนะ
อ่าอ่า
กิ่งนึงเนี่ยสิบลูกสิบเอ็ดลูกเขาเอาไว้
อืม
ซึ่งผมก็จะไปดู
จ้ะ
เออเขาก็ยังได้ครบหมดทุกอย่างแล้วไซส์เนี่ยไม่มีตกไม่มีแบบคือ ใกล้เคียงกันหมด
อืม
เห็นพี่เบญจาเห็นว่าคนตัดของพี่เนี่ยเขาบอกว่า ลูกของพี่เบญจาเนี่ยถือว่าเสมอกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออเพราะว่าเดี๋ยวมันมันเรามีตัดกองไว้อยู่แล้วซึ่ง เดี๋ยวตอนนี้เราไม่ได้ไปในส่วนที่ตัดนะแต่เรามาดูต้นนี้
ก็สิบสิบตันน่ะตก เป็นหนอนแค่ไม่มีตกไซส์อ่ะตกไซส์
สิบ
สิบตันมีแค่ ร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลเอง
คือที่
ตกไซส์อ่ะ
ที่พี่ตัดไปแล้วเหรอ
อ่า
อ๋อที่พี่ตัดไปแล้ว
เออสิบตันน่ะตกไซส์แค่ร้อยเจ็ดสิบสองโล
ตอนนี้ สิบตัน ตกไซส์ร้อยเจ็ดสิบสองโล สิบตันนะ ตันหนึ่งพันกิโลสิบตันหมื่นกิโลมีตกไซส์ร้อยเจ็ดสิบสองโล
อ่า
พี่เบญจา พูดกับผู้ชมตรงนี้ว่า ไอ้คู่นี้ช่วยช่วยใช่ไหม
ใช่
ใช่เพราะไอ้คู่นี้ช่วยไหม
ใช่
เออ
อ่า
ชัดเจนนะครับ นี่คือคือนี่ขนาดใช้ยังใช้แบบกล้าๆกลัวๆอยู่ แต่ปีหน้าเห็นบอกว่าไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวละ
แล้วปีนี้ได้พี่ได้ลดอะไรลงไปบ้างแบบไหนบ้างคือค่าใช้จ่ายแบบไหนคือพี่มาใช้ไอ้คู่นี้เพิ่มเข้ามาปั๊บ
ก็ลด อาหารเสริมทางร้านไปได้
ลดอาหารเสริมทางราก
ทางร้าน
ลดไปทั้ง
ทางร้าน <laughs> ทางร้านขายยา
ทางร้านอาหารเสริมทางร้านอ๋อหมายถึงร้านปกติซึ่ง แล้ว
<laughs> มาใช้ตัวนี้
อ๋อมาใช้ตัวนี้คือตัดแต่อาหารเสริม
อ่า
แล้วปุ๋ยปุ๋ยทางดินพี่ยังไง
ปุ๋ยทางดินก็ใส่ตามปกติ
ใส่ตามปกติไม่ได้ลด
อ่า อย่างก็ครึ่งเดือนใส่ครั้ง
อ๋อคือไม่ลดจริงๆแล้ว คู่หูจันทร์ของเราคู่นี้นะครับบริษัท World Class Innovation ของเราเนี่ย ไม่คืออยากให้พวกเราได้ลดต้นทุน
อ่า
ลดต้นทุนนั่นคือการที่ ปุ๋ยถ้าเราใช้คู่นี้แล้ว
จ้ะ
ปุ๋ยทางดินเคยใช้เท่าไหร่ให้ลดลงครึ่งหนึ่งเลย
อืม
ลดลงครึ่งหนึ่งเลย
จ้ะ
ใช่เพราะหลายๆสวนที่เราลงพื้นที่ที่เราที่เขากล้าทำที่เขาใช้คือเขาใช้แบบนี้เลยปุ๋ยเขาเขาเขาจะลดลงครึ่งหนึ่งเลยพี่
อืม
เขากล้าลดเลย
จ้ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอาหารคือไอ้คู่หูจันทร์คู่นี้น่ะมันสามารถที่จะทำให้พืชเขา
อ่า
เอ่อได้รับอาหารครบถ้วน
จ้ะ
นะเขาสามารถดูดดูดซึมได้บทครบถ้วนเลย
อืม
นะครับซึ่งชัดเจนมากเพราะฉะนั้นถ้าปีหน้า ถ้ายังไม่มั่นใจอีก อ่าแบ่งส่วนหนึ่งที่ใส่ปุ๋ยน้อยลงปุ๋ยทางดินน้อยลงอ่าส่วนยาอื่นๆพี่ก็ลดลงอยู่แล้วใช่ไหมพี่ก็จะตั้งใจจะลดอยู่แล้วปีนี้ก็ได้ลด
<laughs> อ่าอ่า จ้ะ อ่า จ้ะ
แล้วถือว่าที่ผ่านมาในปีนี้พี่ถือว่าพี่ลงทุนไป เท่าหรือมากกว่าหรือน้อยกว่าของแบบปีที่ผ่านมา
มันก็น่าจะน้อยลงนะเพราะว่าเราก็ลดมามั่ง
คือน่าจะน้อยลงแต่ว่าคือยังไม่ได้สรุปอะแต่ว่า
อ่า ยังไม่ได้สรุป
น่าจะน้อยลง
อ่า
ลดไอ้อาหารเสริมที่เคยใช้เนี่ยเราไม่พูดถึงว่ายี่ห้ออะไรอะ
อ่า
แต่ลดลงมาแน่ๆ
ใช่
ซึ่งประมาณการแล้ว น้อยลงแน่ๆถามจริงๆพี่
ใช่
ปีนี้ที่ผ่านมาพี่ใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ พันต้นพันกว่าต้น พี่ใช้ไปเท่าไหร่จำได้ไหม จำได้ไหม เออ จำได้ไหม
แสนกว่าบาทมั้ง
ประมาณประมาณ
แสนฝ่า
ประมาณแสนกว่าประมาณแสนกว่านี่คืออ่าเฉพาะนี่หรือใช้หมดหรือยังแสนกว่าเนี่ยใช้หมดไหม
หมดละ
หมดแล้ว
อ่า
อ่าเท่ากับว่าไอ้พันกว่าต้นเนี่ย
อ่า
ตลอดอายุเลย ประมาณกี่เดือนเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มใช้
เริ่มใช้เหรอ
ประมาณกี่เดือน
พฤศจิป่ะที่เราไปเกาะช้าง
พฤศจิกายนใช่ไหมปึ๊บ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 ปั๊บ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 ประมาณหกเจ็ดเดือน
อ่า
อ่าประมาณหกเจ็ดเดือน หกเจ็ดเดือนใช้คู่นี้เพิ่มเข้ามาหนึ่งแสนกว่าบาท นะหนึ่งแสนกว่าบาทแต่พี่บอกแล้วว่าน่าจะลดน้อยกว่าของเดิมแน่ๆแต่ยังไม่ได้ไปสรุปตัวเลขที่ชัดเจน
ใช่ อ่ายังไม่ได้สรุปอ่า
อ่านะครับ แสดงว่าทุกทีไอ้ที่ล้านกว่าบาทนี่พี่หมดอะไรเนี่ย
หมดปุ๋ยยา
หมดปุ๋ยหมดยา
อ่า
อ่าหมดปุ๋ยหมดยาหมดอาหารเสริมอะไรต่างๆนานาเนาะ
อ่า
แต่ ปุ๋ยที่พี่ใส่ จำได้ไหมตัวเลขปุ๋ยเม็ดอะ
ปุ๋ยเม็ดเหรอ
จำได้ไหม ว่าหมดไปเท่าไหร่ จำไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวให้พี่สรุปตัวเลขให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ให้สรุปตัวเลขออกมาหนึ่งแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะว่าพี่เขาได้ลดจริงไหมนี่ถ้าลดปุ๋ยเม็ดลงไปพี่ก็ได้ลดไปอีกถูกไหมครึ่งหนึ่ง
อ่า อ่า ใช่
พี่ซื้อไปประมาณกี่ตันแล้วเนี่ยปุ๋ยเม็ดอะ
แต่ปุ๋ยนี่ก็ใส่น้อยอ่ะปุ๋ยก็ใส่แค่ถ้วยเดียวถ้วยเดียวอะ
ใส่น้อย อืมถ้วยเดียวถ้วยเดียว
ไม่ได้ใส่มาก
เออเออ กี่ตันแล้วใส่ได้ใส่ไปจำได้ไหม
กี่ตันกันมาเป็นสิบมั้ง
เป็นสิบนะเป็นสิบประมาณเป็นสิบก็แล้วกันเนาะไม่ไม่ใช่หลายสิบใช่ไหมเป็นสิบเฉยๆเออก็ตันหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่มั้งหมื่น
อ่าอ่า ใส่ต้นละถ้วยถ้วยไม่ถึงกิโล่
อาโอเคนี่ก็แสดงว่าก็คือใส่น้อยแต่ว่าใส่ครึ่งเดือนครั้งครึ่งเดือนครั้ง
อ่าใช่ ครึ่งเดือนครั้ง
อ่า สูตรเดียวไหมหรือว่าหลายหลายสูตรเดี๋ยวสูตรนั้นสูตรนี้แม่นั่นเออสูตรนั้นสูตรนี้โอเค
เออหลายๆสูตร <laughs>
นะเพราะฉะนั้น เดี๋ยว ได้ปีหน้าของพี่เบญจาเดี๋ยวคงได้ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาชัดเจนอีกนะถ้าเป็นไปได้พี่จดเนาะว่าเออได้ประหยัดจริงไหม
อ่า อ่า ใช่
ไอ้ใช้ไอ้คู่นี้แล้วประหยัดจริงไหมดูจากตัวเลขไปเลยแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยพี่เบญจาบอกว่าน่าจะประหยัดน้อยลงแล้วน่าจะลงทุนน้อยกว่าปีที่ผ่านมาแน่ๆ
อืม ใช่ อืม
นะแล้ววันนี้ประมาณการไว้ว่า ทั้งหมดพันกว่าพันกว่าต้นเนี่ย ได้เดินดูได้เดินประมาณการไหมว่าจะได้ตังค์สักเท่าไหร่ ไม่บอกอีกอะ ไม่บอกอีกอะพี่เบญจาไม่บอกอีกอะ กลัวยืมตังค์อย่างเดียวเลยพี่เบญจากลัวยืมตังค์อย่างเดียวผมมองดูแล้วเนี่ยโอ้โหผมว่าน่าจะมีสัก
อืม
จากเมื่อกี้เก็บไปแล้วสิบสิบตันที่เก็บไปแล้วถามนิดนึง ไอ้สิบตันที่ว่าเนี่ย เอ่อ ถึงถึงถึงครึ่งของต้นที่มีไหม แบบคือมีพันกว่าต้นเนี่ยเก็บไปถึงครึ่งหรือยัง
ยัง
ยัง
อ่า
เก็บไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ
ได้สัก
สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์เองห้าเปอร์เซ็นต์ได้ไปสิบตันแล้วนะไปบวกลบคูณหารนะถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่โอ้โหประมาณการว่า ตันน่าจะน่าจะไม่ไม่ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เบญจากลัวยืมตังค์อีก <laughs> แต่นะครับท่านผู้ชมลองคำนวณเอานะห้าเปอร์เซ็นต์ได้แล้วประมาณสิบสิบกว่าตัน ยังเหลือให้เก็บอีกยังเหลือให้เก็บอีกชัดเจนมากเพราะสวนของพี่เบญจานี่ราคานี่คือเหมาแล้ว
เหมาแล้ว
เหมาแล้วคือราคาเท่ากันหมด
เท่ากันหมด
อ่าอันไหนแก่เก็บอันไหนแก่เก็บเออนี่คือความชัดเจนนะ
อ่าใช่
พี่เบญจาเนี่ย บอกนิดนึง บอก ท่านผู้ชมว่าใครมาดูคลิปพี่ใครมาดูเทปนี้พี่บอกหน่อยว่า ให้ ให้กล้าใช้คู่นี้ใครที่ยังไม่เคยใช้ใครยังไม่เคยเจอให้กล้าใช้ไหมคู่เนี้ย บอกเลยบอกเลยครับว่ามันดีไม่ดีแบบไหนบอกเลย บอกเลยพี่เบญจาพี่เบญจาเขินอย่างเดียวเลย พี่เบญจา คิดว่าคู่นี้ดีไหม
ดีค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับอย่างอื่นแล้วพี่คิดว่ามันแพงหรือถูก
ไม่แพง
ไม่แพง
อ่า
นะ
เพราะประหยัดยาจับใบอะไรเงี้ย
ประหยัดประหยัดยาจับใบเออ
อ่า
อีกหลายตัวแหละใช่ไหม
ใช่
คือแน่นอนว่าถูกแน่นอนว่าไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ใช่
ซึ่งไอ้คำว่าแพงหรือถูกเนี่ยมันต้องไปดูที่ผลอีกทีถูกไหม
ใช่ มันมองเหมือนจะแพงแต่มันไม่แพงอ่ะ
พี่อาจารย์ อ่ะ อ่ามันมองเหมือนแพงแต่มันไม่แพงเพราะเราได้ลดอย่างอื่นไปอีกเยอะ
อ่า อ่า เพราะได้เลยลดอย่างอื่น
ลดแล้วผลผลิตไม่ใช่ว่าจะไม่ดี
อ่า
ผลผลิตยังดีนี่นี่เป็นพี่เบญจาที่ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยกล้ายังไม่ค่อยกล้านะ
ยังไม่ค่อยกล้าอ่า ยังไม่เต็มที่
เอ้ยไม่เต็มที่มีการกดใบไว้อีกมีการตัดลูกออกแบบคือแต่งลูกอ่ะให้กิ่งนึงเหลือไม่กี่ใบอ่ะไม่กี่ลูกอ่ะใช่ไหม
อ่า ใช่ ใช่ อ่า
เดี๋ยวปีหน้าคงได้ดูอ่ะกิ่งนึงอ่ะ น่าจะร่วมสิบอ่ะเดี๋ยวพี่เบญจาคงต้องมีไว้บ้างแหละ
อ่า <laughs>
นะอ่า เดี๋ยวเรามาดูความชัดเจนกันอีกทีสำหรับนะรอบนี้นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เบญจามากที่เปิดสวนให้เราได้เข้ามาถ่ายทำนะฮะแล้วก็ คาดว่า อย่างที่บอกคือปีหน้าใช้อีกแน่ๆ
ใช่
อ่าไม่มีกฎอะไรแล้ว
จ้ะ <laughs>
นะครับแล้วพรุ่งนี้ปีหน้าเรามาดูอีกนะว่าของของพี่เบญจาจะเป็นแบบไหนอย่างไรสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เบญจามากนะครับขอบคุณนะครับนะกับนะ ผมนะครับ วันนี้เราได้มาเข้ามาที่สวนเข้ามาได้เห็นชัดเจนครับว่าคนที่ยังไม่กล้าที่จะใช้หรือยังยึดติดกับความคิดเดิมๆอยู่ยังมีนะแต่วันนี้ถ้าเราใช้คู่นี้แล้วคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้รับรองครับ ให้ต้นไม้เป็นคนบอกครับว่าไอ้คู่นี้มันดีจริงหรือเปล่าไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อพี่เบญจาครับนะให้ต้นไม้เป็นคนบอก นะว่า คู่หูมหัศจรรย์ของบริษัท World Class Innovation เจ๋งขนาดไหนสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ